นะพูดไปเท่าไหร่นี่นะสัจจะนี่มันยืนยันความจริงแท้ๆเลยว่าทุกวันนี้เนี่ย ถามหน่อยว่าใครทันสมัยที่สุด
โซ
นะ อโศกทันสมัยที่สุดนำสมัยล้ำสมัยด้วยชาวอโศกเนี่ย ทันสมัยล้ำสมัย ก้าวหน้าเกินล้ำสมัยเขา ซึ่งพูดแล้วมันเรื่องจริงนะแต่เขาฟังแล้วเขาจะ มันหลงตัวเองมันอะไรว่าล้ำสมัย ดูที่กระหม่อมกระแมมกระหมกขมุย โอ้ แล้วก็ไปถึงไหนแล้วก็ไปถึงสตาร์วอร์แล้ว ยังมางมงามงมงามอยู่กับดินกับหญ้าอะไรเงี้ยปะโถเอ้ย ดินหญ้านี่แหละพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่แหละจะเลี้ยงโลก ฟัง ไม่ฟังก็ต้องฟัง
ครับ
ยัดเยียดให้ฟัง
ครับ
พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยอาตมาก็ถึงพูดจริงๆเลยว่า ถ้าเผื่อว่า เมืองไทยเนี่ย ให้ค่า กสิกร ให้ค่าแก่ นัก สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย ให้ค่าอย่างหลงอย่างไปพากันหลงพากันทำให้ กสิกรหลงตัวหลงตนเลอะเลอะเทอะด้วยให้ค่าด้วยการสนับสนุนส่งเสริมให้เกียรติ เกรงใจ กสิกรอย่าไปหลงตนว่าคนมีเงินมีทองร่ำรวยอยู่ในหอคอยงาช้าง นะพวกไฮโซเนี่ยคือเป็นพวกที่เหนือกว่าชาวกสิกรรม พวกชาวกสิกรรมหรือกสิกรนี่แหละถ้าไม่มีเท่านั้นแหละ คุณตายอย่างเขียดเลยคุณกินเพชรกินทองคุณกินไม่ได้หรอก คุณกินยศกินศักดิ์คุณกินไม่ได้ คุณกินฮารุฮารา กินวิมาน กิน เวียงวังกินอะไรแต่คุณกิน
พบ
ปราสาทวิมาน ไม่กินไม่ได้หรอกกวลิงกลาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก อาหารเป็นหนึ่งในโลกโดยเฉพาะกวลิงกลาหาร เป็นหนึ่งในโลก สุดยอด เพราะฉะนั้นในสังคมมนุษยชาติเนี่ย ยังไม่ตื่น ยังไม่รู้จุดสำคัญของชีวิตและสังคม ชาวโศกรู้จุดสำคัญของความเป็นชีวิตและสังคม ดี จึงแก้ไขวิกฤต ทันสมัย ล้ำสมัย ก่อนหน้าใครๆ ประสบผลสำเร็จด้วย พูดไปแล้วเหมือนกับมันหลงตัวหลงตน ไม่ใช่หลงหรอกเราสำเร็จอาตมาว่าเราสำเร็จ เพราะว่าทำไปถึงขีด
มันก็มีสักขีพยานชัดๆชัดๆ
มีสักขีพยานยืนยันถึงขีด ความจริงที่มันเป็นได้มีได้มนุษย์เป็นอย่างนี้แหละ นะ เป็น phenomenal ของโลก เป็นปรากฏการณ์ของโลก เป็น specimen ของโลก เป็นตัวอย่างของโลก จริงๆแต่คนยังอวิชชา ยังไม่รู้ตัวอย่างอันวิเศษ คนวิเศษสังคมวิเศษ พฤติกรรมวิเศษวัฒนธรรมวิเศษสิ่งที่อาศัยวิเศษ พวกเรามีที่อาศัยอันสุดยอดแล้ว เครื่องอาศัยของเราสบาย สปายะอาศัย สปายะสี่ มีเสนาสนะ มีบุคคล มีเครื่องอาศัยโดยตรงคืออาหาร นะ มีธรรมะ ซ่อนอยู่ในวิหารอยู่ในอาหาร มีธรรมะโลกุตรธรรมด้วยซ่อนอยู่ในอาหาร ก็สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง บริบูรณ์ทุกอย่าง